ชาวบ้านแห่ส่องทะเบียนรถขนเรือตะเคียนโบราณถวายวัด พร้อมแลกแบงค์ลุ้นหวย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มขับรถรับจ้างขนส่งเรือสำปั้นโบราณนะคะ ที่ทำจากไม้ตะเคียนมาถวายวัดสว่างอารมณ์นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนี่จ้องทะเบียนรถเลยนะคะ เชื่อว่าต้องมาแน่นะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ นายสิทธิพงศ์อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ อาชีพขับรถรับจ้างขนส่งเดินทางมาพร้อมครอบครัวนะคะ ได้นำเรือสำปั้นไม้โบราณนะคะ ที่ทำจากไม้ตะเคียนสำหรับล่องในท้องนานะคะ โดยบรรทุกขึ้นรถกระบะอีซูซุตอนเดียวนะคะ สีเทาหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจาน แปดหกเก้าหนึ่ง นะคะ นครปฐม โดยบรรทุกมาถวายให้กับวัดสว่างอารมณ์นะคะ โดยมีหลวงพ่อแปะนะคะ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีรับมอบนะคะ โดยนายสิทธิพงศ์บอกว่าเรือไม้ดังกล่าวเป็นเรือสำปั้นพายโบราณสำหรับใช้ล่องในท้องนานะคะ ซึ่งในอดีตบรรพบุรุษเคยใช้พายขายของในคลอง เรือลำนี้มีขนาดความยาว แปด ศอกหรือประมาณ สี่ เมตร ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ เพราะถนนหนทางดีหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ถนนเป็นคอนกรีตหมดนะคะ เอ่อ ที่คลองก็ไม่มีนะคะ ท้องร่องท้องนาก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยเก็บรักษาไว้จนเรือเริ่มผุพังกร่อนแล้วนะคะ จึงนำมามอบให้กับวัดเพื่อให้เยาวชนไปศึกษานะคะ ว่าเรือลำนี้ในอดีตเป็นมาอย่างไรนะคะ โดยเรือลำนี้ในอดีตถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือทำมาหากินของคนในสมัยปู่ย่าตายายนะคะ ทำมาหากินจนตกทอดมาถึงเขานะคะ ทำให้ครอบครัวได้ประสบความสำเร็จในด้านค้าขาย แล้วก็มีกินมีใช้จนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเรือไม้ดังกล่าวนะคะ ไม่ได้นำออกมาใช้งานแล้วนะคะ หรือนำมาค้าขายแล้วนะคะ เนื่องจากปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวถูกพัฒนาไปมาก มีถนนหนทางเข้าถึงนะคะ การคมนาคมสะดวกนะคะ ไม่ได้ใช้เรือในการค้าขายเหมือนแต่ก่อนนะคะ จึงตัดสินใจนำมาถวายที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ เพราะเคยอธิษฐานเอาไว้ว่าหากครอบครัวได้มีกินมีใช้อย่างสุขสบายก็จะนำเรือมามอบให้กับวัด เพื่อเป็นการกุศลให้กับลูกหลานได้ศึกษานะคะ เห็นว่าทางวัดสว่างอารมณ์ได้มีการจัดทำพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ จึงนำมาถวายให้หลวงพ่อแปะเพื่อนำไปเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง จะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อครอบครัวและก็บรรพบุรุษนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่นายสิทธิพงศ์จะเดินทางกลับนะคะ หลวงพ่อแป๊ะได้มอบธนบัตรขวัญถุงฉบับละห้าร้อยบาทให้นะคะ พร้อมกับวัตถุมงคลไปบูชาและก็แจกจ่ายให้กับลูกหลานด้วยนะคะ แน่นอนนะคะบรรดานักเสี่ยงโชคคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ชอบลุ้นนะคะ ก็ขอดูธนบัตรที่หลวงพ่อแป๊ะมอบให้นะคะ ซึ่ง เจ้าของเรือดังกล่าวนะคะ ก็โชว์ให้ดูชัดๆเลยนะคะ หมายเลขธนบัตรนะคะที่เกจิชื่อดังหลวงพ่อแป๊ะมอบให้นะคะ นั่นคือหมายเลขนี้เลยนะคะ ห้า เอฟ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ นะคะ สามสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ลงท้ายด้วย สามสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นอกจากนี้นะคะ บรรดาคอหวยนี่ก็ส่องทะเบียนรถนะคะ เพราะเขาเชื่อว่า ใครก็ตามนะคะที่มาแก้บนหรือขนมาของมาถวายวัดนะคะ เลขทะเบียนรถมักให้โชคนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ พอพึ่งจอจาน แปดหกเก้าหนึ่ง นครปฐมนะคะ แปดหกเก้าหนึ่ง นะคะ ดูแล้วก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ